คอมเมนต์ได้นะคะ ก็ขอฝากตัวช่องไว้ด้วยนะคะ กับทายาทเกษตรกรนะคะ สวนเกษตรรักยิ้มนะคะ ก็เอาไว้ปลูกสวนไม้ประดับนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ นี่เอาไว้ปลูกเวลาว่างๆนะคะ อันนี้วันนี้นะคะเราก็จะให้เพื่อนๆว่าแม่ลูกดูต้นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ นี่เศรษฐีเรือนนอก อันนี้ที่เราปลูกในกระถางนะคะ เป็นกระถางใหญ่ ตอนแรกนะคะ ตอนแรกเราก็เอาเป็นต้นแบบนี้นะคะ ต้นแบบนี้ ตอนที่เราเอาเขามาลงในกระถางนี้นะคะ ในกระถางนี้ เดิมจะเป็นต้นกระถางลิ้นมังกรนะคะ ตอนนั้นเราเอามาปลูกแต่ว่า เนื่องจากว่าตอนที่เราปลูกกระถางไม่พอนะคะ แล้วทีเนี้ย ต้นเศรษฐีเรือนนอกเขามี มี มีหน่อนะคะ หน่อที่เขาแยกมากับก้านนะคะ เราก็เลยขยายเอามาฝากไว้กับต้นลิ้นมังกรนะคะ ลิ้นมังกรอันนี้ก็จะเป็นว่านมงคลเหมือนกัน พอเราเอามาฝากไว้นะคะ ตอนนี้เขาก็โต โตไวกว่าต้นลิ้นมังกรไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเราจะแยกลิ้นมังกรออก หรือว่าเราจะแยกหน่อออกนะคะ ก็ต้นงามมากนะคะ นี่เขาก็เริ่มออกเป็นแขนงเล็กๆนะคะ ส่วนอันนี้ อันนี้ก็จะเริ่มออกดอก ต้นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นว่านมงคลนะคะ เป็นว่านเรียกทรัพย์นะคะ เราก็ปลูกเอาไว้ตั้งในหน้าในกระถางหน้าบ้านนะคะ หรือว่าเราจะตั้งใส่กระถางเอาไว้ในห้องนั่งเล่นหรือว่าระเบียงหน้าบ้านก็ได้นะคะ เป็นอันนี้ต้นเศรษฐีเรือนนอกเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ ดูแลง่ายค่ะ อันนี้ก็คือปลูกเป็นดินธรรมดาก็ได้ หรือว่าจะเป็นดินปนทรายก็ได้นะคะ อันนี้ต้นเขาก็เริ่มโตแล้ว กระถางใหญ่แล้ว กระถางใหญ่แล้ว ต้นเริ่มโตแล้ว แล้วก็ดูแล้วจากที่เราเอามาฝากไว้กับต้นลิ้นมังกรดูแล้วเราน่าจะเอาต้นลิ้นมังกรออกนะคะ แล้วก็ใส่กระถางเขาใหม่ โอเค โอเค อันนี้ก็เป็นต้นเศรษฐีเรือนนอกสวยๆนะคะ เอาไว้ปลูกเวลาว่างๆหลังจากเลิกงานนะคะ เราก็มาหาปลูกต้นไม้สวยๆ ไม้มงคลกันนะคะ แล้วเดี๋ยวรอบต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะลองอัดเป็นคลิปวิดีโอนะคะ เป็นไลฟ์สดต้นว่านหางจระเข้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆดูนะคะ อาจจะยังไลฟ์แบบว่า ยังไม่ค่อยมุมกล้องหรือว่าภาพอาจจะยังไม่ได้ชัดหรือว่าอะไรก็เดี๋ยวขออนุญาตลองกดไลฟ์สดไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ